ค่ะสวัสดีนะคะหวยนานาของเราวันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายนแล้วนะคะ ใกล้สิ้นเดือนเข้ามาทุกวันแล้ว ใครที่รอนะคะ รอรูทกับวิ่ง อันนี้จะเป็นแนวทางรูทกับวิ่ง อันนี้จะเป็นรอบที่ สิบเอ็ด ถึงรอบที่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้จะเป็น ยกตัวอย่างของเว็บ โฟร์วันเบ็ท นะคะ โฟร์วันเบ็ท อันนี้ก็ เป็นเว็บที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ โอนไวอะไรไวทำนองนี้นะคะ ก็ไวทุกเว็บอะเนาะ แต่พูดถึงว่าอันนี้จะรู้สึกว่า ไวกว่าเว็บอื่นหน่อยนะคะ ไม่ได้โปรโมทนะคะ แต่ก็เข้าไปลองเล่นก็ดีนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวนานาจะวางลิงก์ไว้ด้านล่าง ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอแล้วกันนะคะ อันนี้สูตรรูดกับวิ่งเนาะ รูดกับวิ่ง เรามาดูซิว่าวันนี้แนวทางเป็นยังไงเนาะ ใครที่รอค่าขนมอยู่นะคะ อ่า วันนี้มาแล้วอาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ลงหลายอย่างนะคะ ไหนจะรอบโลกสองตัวตรงโต๊ดบนล่าง สามตัวตรงโต๊ดมั่งนะคะ อ้าว เรามาดูรูดวิ่ง สูตรนี้ไม่ยากนะคะ เพียงแค่ว่าเรารู้สองตัวล่างว่ามันออกอะไรนะคะ ของรอบก่อนหน้าเนาะ อย่างเช่นรอบนี้รอบที่ สิบเอ็ด นะคะ สามตัวบน แปดเก้าศูนย์ สองตัวล่างจะเป็น สี่เจ็ด ในเมื่อเรารู้ว่าสองตัวล่างออกอะไร เราให้เราเอาสองตัวล่างนั้น มาวิ่งแล้วก็มารูทได้นะคะ อย่างอันนี้ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไม่ต้องคำนวณให้ยากนะคะ อันนี้แค่รู้นะคะ อันนี้ สี่เจ็ด ใช่ไหมคะ ก็รอบต่อมาแล้วก็เอาสี่กับเจ็ดมารูทมาวิ่ง อ่า อันนี้เจ็ดเข้าใช่ไหมคะ อ่า ดูซิว่าสิบรอบจะหลุดไปกี่รอบเนาะ ต่อมา ศูนย์สอง อ่ะ ศูนย์เข้านะคะ ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ศูนย์ ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเข้านะคะ สามตัวเลยนะคะ ต่อมา เก้าศูนย์ อ่ะ เก้าเข้านะคะ เจ็ดเจ็ด เจ็ด กรณีเป็นเลขเบิ้ลอย่างนี้นะคะเราให้เราแทงตัวของมันเอง ไม่งั้นก็ลบหนึ่งแต้ม หรือว่าเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดแปดหก อันนี้เราจะเล่นอันไหนก็ได้นะคะ ถ้ามันหลายตัวกลัวขาดทุน เราก็เลือกเอาก็ได้นะคะ อ่า เข้าไหม หรือว่าจะหลุด อ่า อ่า รอบนี้หลุดไปไม่เข้านะคะ ต่อมานะคะ หนึ่งเก้า อ่ะ หนึ่งเข้าสองเด้งนะคะ บนล่าง หนึ่งหกนะคะ หนึ่งหก อ่า หลุดไปสองรอบ ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมา เก้าเจ็ด นะคะ เจ็ดเข้านะคะต่อมา สามเจ็ด เจ็ด เข้านะคะ อันนี้ก็เลขเบิ้ลเหมือนกัน รอบต่อมาก็ดูรอบต่อไปนะคะ เข้าหรือเปล่า อันนี้โอเคนะคะ สิบรอบ หลุดไปแค่สองรอบ เข้าแปดรอบ ยังได้กำไรอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ นานาลงให้แล้ว นานาคิดว่า ยังไงก็ได้ค่าขนม ไม่พาขาดทุนอยู่แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ โรคมันเยอะนะคะ โอเคค่ะ ตอนเย็นอย่าลืมลุ้นฮานอยกันนะคะ วันนี้จะแตกกี่นอย เมื่อวานแตกสองนอยนะคะ วันก่อนสามตัวแตกนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูแนวทางของนานาได้นะคะ โอเคค่ะ ใครรอสองตัวตรงบนล่าง อ่า ตรงโต๊ะบนล่างนะคะ แล้วชมในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ